โอ้ยอย่าเอาหน้าค่อยแม่ ขอบบอก
เอาไปเอามามันบ่กินอัน มันบ่กินอะไรแล้ว มันบ่กินอันเจียวแล้ว
ส่งให้พ่อติดตาม ให้นายกติดตามเนี่ย
เอาเลย หนึ่ง สอง สาม ไปเลย ไปแล้ว เอาเลย อืม
แซ่บ
เดี๋ยวก่อน <laughs> เอามา ไอ้วัน สวัสดีครับกลับมาพบกับ ช่อง YouTube จันดาวบ้านโดนสวรรค์นะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมีในส่วนของพวก ตำปูปลาร้าตำปลาร้านะแล้วก็หอยเนาะแล้วก็ ไข่ต้มนั่นแหละพี่น้อง
เอาวันนี้มากับใครบ้างคะเนี่ย
ผัก วันนี้ก็จะมากับ น้
น้องตี้
องตี้นะครับ
น้องตี้คนเก่าคนเดิม
คนเก่าคนเดิมใช่แล้วก็อันนี้
เพิ่มเติมคือแพรวพราวจ้ะ
นะ
อ่าฮะ
<laughs> สวยที่สุด <laughs>
เอาแล้วคนกลางชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อผมไบร์ทนะครับผม
โอเค วันนี้
ดำเนินรายการวันนี้น้องไบร์ท
กินอะไรวันนี้ทำอะไรเขากิน
วันนี้ก็จะมีตำ ปลาร้าแล้วก็หอยนะครับหอยโตโตโตนะพี่น้องเด้อ
เอากินเลย
แล้วก็
กินเลยค่ะ
ไข่ต้ม
ส่วนพี่น้องนะมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมา
แซ่บๆนำกันเด้อ
แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะ
เออ
ตอนนี้แซ่บไปไว้แล้ว
เอาโลด โอ้ย นี่เด้อพี่น้องตำ
แซ่บบ่
หอยตัวบักใหญ่แซ่บแซ่บ
อร่อยไหมคะ อร่อยนะคะ
แซ่บอีหลี
แซ่บหลายเจ้า
โอ้ไหนดูหอยหน่อยสิลูก
นี่หอยตัวบักใหญ่
อือหื
อืม
อ อือหือ
มา
น่าอร่อยจัง
พูดไหม
คุยกับท่านผู้ชมหน่อย บอกอยู่ไหม
หอย
บอกว่าสิได้กินหิวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ยังว่าบ่ออก
คือแซ่บละ
เพื่ออะไร
เลย
มา
อืม
เด้อพี่น้อง
นี่เด้อพี่น้อง
โตเนาะ
หอยตัวบักใหญ่นี่ มากินน้ำกันเด้อ
นี่ ส้มตำ แซ่บ
หอยออกก็ได้เลย
โอ้ยดูนอกบักเอฟละ ไข่มันด้วยเหรอ แซ่บเหรอ ดูคำโต
อืม ข้าวต้ม
โคตรออก
เฮ็ดบ่
พอดีพอดี
อืม น่ะ อืม
ว่าเลยแม่สู
อืม
สวัสดีเด้อสวัสดีสบายดีเด้อค่ะทุกคนเด้อ โอ้วันนี้กินตำบักหุ่งนะเอาเลยเลย
อืม
กินแซ่บ
แซ่บ
อืม
แซ่บปะ
แซ่บหลาย
หอยมันกรอบเนาะ
หอยมันสดพี่น้องแซ่บ
แซ่บ
แซ่บเลยเด้อ
สดอีหลี
มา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 
แต่คนไม่เคยกินนี่
แต่คนไม่เคยกินก็กินเป็นนะ
คือกินหอยเนี่ยวะทุกวันนี้ ตายแล้ว นี่เด้อ
โอ้มีน้ำจิ้มอะไรคะเนี่ย
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดใครเป็นคนตำ คนนี้ใช่ไหมคะตำ คนนี้เนาะตำ
ยกให้ตี้เลย
คนตีเลย
วันนี้ตี้ก็จัดการเรื่องส้มตำนะเนี่ย
ส้มตำด้วย
แซ่บนี่ข้าวปุ้นน้ำเนาะ เอาสามพี่น้องกินมาเนี่ย พากันกิน
แซ่บที่ มาเด้อพี่น้อง
จับ
เอาเสียงดังๆแล้วก็ไม่ไหม
ลงมาไหม ถ้ามีแมมจะได้ยิน
ออก
ที่บ้านก็มีกันเลยเขาไม่กินกันนะแบบ ตัวใหญ่มาก
อ่ะมันหอยโข่ง
ใช่ไหมอ่ะอันนี้หอย
อันนี้มันหอยอะไรวะเชอรี่
มันคนละสายพันธุ์กันว่างั้น โอ้ ไข่กินได้ไหมเนี่ย แซ่บเลย
อืม
แซ่บว่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยไปแต่ยึดช่อง
อะไรนะป่ะ
ไปกับตี้ยึดช่องเลย
อืม
เดี๋ยวให้สองคนยึดช่องเลย
ว่าไงนะ
เอาหมด ทำโตๆนะ อร่อยนะ
แต่มันแซ่บหลาย
ปลาร้านัว
บ่เป็นคนตำแซ่บบ่เนาะ
อืม
คนตำก็ตำแซ่บมันก็เลยแซ่บอะนะ
ตามแซ่บ
บวกกับคนตำมันตำเขาตำแซ่บเขาก็เลยแซ่บ
กินหยอกปลาร้าบ่ได้เด้
พุงตอนงามงามมือนี่
อืม ตอนยังน้อยเคยไปหาดีๆได้อยู่ทงหน้า ฝนตกนี่มันจะไอ้มันสิไอ้นั่นอยู่นะ
ตรงหน้าคือสิลายเนาะ
บักอย่างหลายอ่ะ
ลายไว้ตรงหน้า
หลายแฮง
โอ้
เวลาฝนตกนี่โดยเฉพาะเวลาฝนตกนะยามหน้านะ
ออกใหม่ๆเนาะ
เออออกใหม่ๆมาเฮ็ดสดๆแบบนี้แซ่บได้
อื ม อือหือ
กินกับส้มตำเอามาก้อยกินก็ได้เด้อนี่เด้อพี่น้อง
อือหือ
พี่น้องเคยกินอยู่บ่หอยแบบนี้ อ่ะ แซ่บหลาย
อือหือ ก้อยใส่บักม่วงสิแซ่บเนาะ ขันมันมีอันนี้สิแซ่บ
อยู่บ้านอยู่บ้านก้อยใส่หมูแดงเด้อ
แม่นขันมีใส่มดแดงน่ะโอ้
ใส่หมูแดงหน่อยแซ่บหลาย
กินหลายๆบัดนี้
มาครับ
อือ
แต่มันนี่ก็สิได้กินกันเนาะต้องไปหาซื้อตลาดบ่คืออยู่บ้านเฮาได้นะ
อืม
อือฮึ
อยู่บ้านเฮามันต้องไปหาตามทุ่งนามันจะได้กิน
ทุ่งนาใช่ใช่
อืม
ฝนมันตกจะได้มันจังออกมาหลายได้ อืม มามามาแซ่บอืม อืม แซ่บหลาย
ไปหาแถวใดลีแม่บักหอย
อืม
อยู่บ้านเองไปหาบอก ท่านผู้ชมนะ
บ้านเฮานี่ไปตาม นาหน้าก็สิตามไร่ตามนา
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบว่ายามอันนั้นน่ะก็ตามห้วยตามหยังก็ตามทุ่งตามเซแหละหลาย
ตามเซ่บ่ อืม
อืม
มื้อนี้เฮ็ดจั่งใดน้อบักหอยนี่เฮ็ดจั่งใดให้กินเนาะเฮ็ด
ส่วนมาก
จั่งใด
ส่วนมากเขานิยมกินเป็นก้อยอะ
อ๋อ มื้อนี้นะเฮ็ดหยังนะ
มื้อนี้บ่อ๋อมื้อนี้บ่มื้อนี้ลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม
ลูก
ลวกจิ้มแล้วก็
อบบ่ อบบ่
อ่า
อีกห้องอีกอย่างหนึ่งก็อบ
อบเนาะอบบ้านเฮาเนาะอ๋อ
เออ อบบ้านเฮาล่ะกินกับตำบักหุ่งเด้แซ่บ
โอ้มีหยังใส่ล่ะติ ใส่หยังแหน่ล่ะติมื้อนี้
อืมเห็นไหมก็เห็ดนะ
คนเฮ็ดก็เฮ็ด
อืม
มีหยังใส่ล่ะติ มีหยังมีตะไคร้บ่ตะไคร้หยังบอกท่านผู้ชมแหน่
แซ่บอีหลีเลย
มีหยังลูกล่ะ
ใส่ตะไคร้ใส่ใบ
แบบ
อะฮะ
มะกรูด
อะฮะ
แล้วก็ใส่พริกไปหน่อยหนึ่งเด้อเพื่อเพิ่มรสชาติ
อ๋อโหระพาก็ใส่นำเนาะอ๋อหอม
แล้วก็โหระพา
อืม
หอมบ่ลูกหล่ะหอมบ่
โอ้ยหอมแห้งหลาย
ข้าว
อืมมันดับคาวเนาะพวกนี้เนาะ
เราข้าวแม่น อืม
แต่ก่อนเฮาสิเฮ็ดกินเฮาก็ใช้
อืม
แป้งมันกับเกลือล้างให้มันสะอาด แล้วก็แช่ไว้จักประมาณจัก
โดย
ชั่วโมงกว่าๆเออชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวเราแช่ว่าหั้น
20นาทีหรือยี่ 20 บ่ อ๋อชั่วโมงหนึ่งเลยบ่
แม่น
อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ
อือฮึใช่
จำด้วย
อือฮึ มันบ่มีดินนะเออมันบ่มีดิน
อันนี้ไม่เคยบอกใครเด้อ มันต้องเอาดินออกก่อนถ้างั้นมันสิมีดินเพราะว่ามันเป็นหอยที่สดใหม่
อือฮึ อือฮึ
เอาโดยมา
โดยเจ้า
เออ
โดยกันหน่อย
แซ่บ
ผู้กลางๆกินจนแซ่บหลายจนเว้าบ่ออกแหมจนเว้าบ่เป็นน่ะจักสิกิน
อืม
จนว่าบ่เป็น
จั่งใดเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้กินน่ะนะ
อืมใช่
อืมผู้บ่าวครั้งแรกบ่ผู้บ่าวอะ
แม่นแม่นแม่น
อืมครั้งแรกบ่
ครั้งแรกครั้งแรก
โอ้โฮผู้บ่าวนครปฐม
เคยกินแต่เด้อหอย
เออ
ยังสี่น่ะ
กินแต่หอยแครงหอยหยังเนาะแถวนั้นเนาะเออ
อืมหอยอย่างอื่นบ่บ่บ่ทาน <laughs> ไม่หยอก
ตอนนี้มากินหอย หอยเขาเรียกมีหอยกระต่ายมีหอยเชอรี่มีหอย
อืม
อืม
โข่งมันผสมกันมาน่ะลูก
อืม
อืม
อือฮึ ทีนี้หนุ่มนครปฐมก็กินได้กินเป็น
อืม
เป็นนะวันนี้เลยนะ
ครั้งแรกที่นี่ที่เดียว
วันนี้เลยนะ
กินได้เพราะ
อือ
อืม
จันดาวบ้านโนนส้
โอ
อืม
มบูรณ์
บ้านโนนสวรรค์
อืม อืมระวัง
เอาไปโนนสวรรค์ติ
บ้านโนนสวรรค์อย่าลืมซ่องเจ้าของตัวล่ะ
เอา เอาช่อง
อืม
เอ
เจ้าของอยู่สวรรค์ติ
อ จันดาวบ้านโนนสวรรค์
เอาเรื่องของเรื่องกินอยู่หลายแต่สมบูรณ์เห็นบ่นี่สมบูรณ์
เออสมบูรณ์คักนะ
อืม
เออสมบูรณ์คักเห็นบ่
เออ
เห็นบ่
อืม
บัดนี้ตัวบักใหญ่บักใหญ่นี่มามามาพี่น้อง
ตัวบักใหญ่
แซ่บหลาย
จิ้มน้ำมันก็แซ่บ
เนื้อมันก็สิหวานเด้อมันสดนะพี่น้องเอ้ย
อือฮึ
เนื้อแซ่บแห้งหลายนะ อืม อืม มันสิหมดก่อนนะ
แซ่บเลยอยู่
มันสด
เออพี่น้อง
คนตำ
ส้มตำมันแซ่บนะ
คนตำแซ่บ
โอ้ยขออนุญาตดึงเด้อพี่น้องมันออกยากมันอบโดนโพดมา แต่บางคนเขาก็กินได้ที่มันเป็นแบบเนี้ยแต่อันนี้บ่กินเพราะว่ามัน อันนี้มันคือไข่มันเด้อพี่น้องเด้อ เออไข่หอย มา
แซ่บนี่ อืม
ที่จะโตบอกอ้วน อันนี้เขาจะเรียกว่าหอยเชอรี่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าหอยเชอรี่ไข่มันจะเป็นสีชมพู
อ้าว
เด็กให้จักหน่อย
วันนี้เฮาก็สิจบคลิปแล้วเด้อ
อืม
ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมกันล่ะก็ขอบคุณหลายๆมาวันนี้ก็บ๊ายบาย
พบกันคลิป EP ต่อไป <laughs> อ้าว